สวัสดีทุกคนเลยนะผมวันนี้มาอยู่กับคิวมอนเนอร์นะครับผมวันนี้จะมาสอนโหลดเกม PB นะครับผม PB มือถือนะครับผมก็ทุกคนให้เข้ามาในลิงก์อ่ะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ได้ด้านล่างคลิปนะครับ โอเคแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะฮะอืม อันดับแรกนะอันนี้จะสอนแบบแบบเร็วๆเลยนะครับ โอเคนะผมอ่ะกดดาวน์โหลดไป ครับผมแต่คือผมลองโหลดแล้วไง เนี่ยผมก็ขอบคุณจากคลิปพี่มอนดีวีด้วย คือผมโหลดแล้วนะผมถ้าทุกคนโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมมันจะได้อันนี้มา เนี่ยผมเป็นไฟล์นะผมให้คุณกดเข้าไปเลยนะผม อ่าแต่คุณต้องโหลด อี เอส ด้วยนะครับผมคือเป็นตัวไฟล์นะผมถ้าทุกคนกดเข้ามาแล้วนะผมก็ให้ทุกคนเนี่ยเห็นอันแรกนี่ไหมอ่ากดค้างครับผมอ่าแล้วก็กดแตกไฟล์ นะครับผมกดแตกไฟล์ แล้วก็กดเลือกอันที่สามนะครับผมเนี่ย เลือกเส้นทางนะครับแล้วก็กดตกลงครับผม แล้วก็กดนำไปใช้ทั้งหมดแล้วก็เขียนทับนะครับผมแล้วก็ทุกคนก็รอดาวน์โหลดเลยนะครับผม โอเคเนาะ ก็ได้ออกหายไปนานนี่ก็คือแบบ ไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วนะครับก็อาจจะอัดคลิปในคอมแทนแล้วนะ ก็ช่วงนี้บอกเลยครับว่าผมจะไม่ค่อยตัดต่อคลิปในโทรศัพท์แล้วนะผมขี้เกียจแล้วนะผมคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีการตัดต่อ ใดๆทางสิ้นในแก๊ป โอเคเนาะ เพราะว่า ทำไม่ค่อยเป็นละอยู่นะ นะผมโอเคครับผมก็ โอเค พอเออ <laughs> พอคุณโหลดเสร็จนะเพื่อทุกคนมากดติดตั้ง เนี่ย ไอ ซี เอส เนี่ยนะผมเป็นรูป PB เป็นรูปไปเนี่ยอ่ะคุณกดเข้าไปแล้ว กดติดตั้งนะครับผม ตึ้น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 นะผม โอเคนะ กดเข้าไปกดเข้าไปกดเข้าไป ติดตั้งนะผม กดติดตั้งกดติดตั้งกดติดตั้ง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 นะผม เดิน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  <laughs> ก็นั่นจะติดตั้งนานนะ ก็ใครที่ไม่อยากดูการติดตั้งเนี่ยก็ ย้อนคลิปได้เลย <laughs> โอเคเราเสร็จแล้ว ก็ให้คนก็ให้ทุกคนเนี่ยโหลดติดตั้งทั้งสองอันเลยนะ เนี่ยติดตั้งทั้งสองอันนะที่สำคัญคือนี้ผมกับอันเนี้ยทั้งสองอันเลยแหละ อ่ะก็ติดตั้งอันนี้ด้วยเนี่ยผมเป็นไฟล์ X แบบเป็นไฟล์แตกไฟล์อ่ะเออของเกม PB เนี่ยครับผม โอเค รอรอรอครับผม ก็สิบโมงละเดี๋ยวผมก็ค่อยไปอัดคลิปในคอมนะครับ ก็น่าจะประมาณพรุ่งนี้แหละมั้งนะครับ หรือไม่แน่ก็ วัน วันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยที่จะลงคลิปในคอมก็อย่าลืมไปดูด้วยแล้วกันนะครับ อาจจะลงคลิป Minecraft นะฮะ เออประมาณนี้ นะครับใครที่ไม่ได้ยินเสียงผมพูดเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับโอ้ยเจ็บเจ็บ โอเคนะครับ โอเคกดเสร็จแล้วนะครับเราก็กดเปิดเลยนะฮะ อ่า อ่ะกดเปิดเลย อ่ะคนก็จะเข้ามาหน้านี้ให้ทุกคนเลื่อนไปด้านล่างครับ คุณก็จะเห็นอันนี้นะผมอ่าให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็เลื่อนไปด้านล่าง หาไฟล์ตัวนี้ครับผมมันเป็นรูปตัวนี้แหละตัว X นะฮะ ก็กดเข้าไปแล้วก็ กดอันนี้ นะครับที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ เอส อี ที เนี่ยกดเข้าไปครับผม พอมันขึ้นมาแบบนี้ให้ทุกคนออกครับผม แล้วก็คนเนี่ยไปเข้าหารูปฟรีเอ่อรูป รูป PB ของเราที่เราโหลดไว้นะครับผม โอเคนะ ก็กดโอเคไปแล้วก็ให้ทุกคนกดอันนี้นะครับผมเนี่ย แอล เอ ยู เนี่ยอ่ากดเข้าไป อ่ะพอมันจะขึ้นหน้าอย่างนี้ครับให้เราหาตัว X เหมือนเดิมนี่ครับผมแล้วก็กด เอส อี ที เหมือนเดิมนะครับ จุ๊บ แล้วก็จะเข้ามาหน้านี้ อ่ะแล้วก็เล่นได้แล้วนะผมแล้วกดอันที่สองนะฮะ แล้วก็กดเลือกแบบกดโอเคนะครับผม อ่า ก็ เล่นได้จริงๆนะผมไม่ได้ล้อเล่น นี่ครับ นะลองดูว่าจะเล่นได้จริงหรือไม่อ่ะแล้วก็เลือกทีผมผมจะเลือกเป็นฝั่งฟ้านะ แล้วก็ให้คุณกดสีแดงครับผม อ่า สำเร็จครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นงานเลือกปืนนะซื้อปืนนะ โอเคนะผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่ะขอเล่นก่อน แล้วค่อยแบบมันจะให้เล่นกับบอทนะผม อ่ะ แบบแม็ก เฮือตายก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ